โปรดกดติดตามช่อง Ride Rebel เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่เกี่ยวกับรถยนต์ออกใหม่ รถยอดนิยมและรีวิวเชิงลึกที่คุณรอคอยวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับปรุงทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความสะดวกสบายให้ลงตัวกว่าเดิม เพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลอย่างสมบูรณ์ สองพันยี่สิบหก Corolla Cross มาพร้อมงานออกแบบภายนอกที่ทันสมัยขึ้น ไฟหน้าเลดแบบดีไซน์ใหม่ไฟท้ายปรับลายกราฟิกให้ดูพรีเมียมขึ้น กระจังหน้าโฉมใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และกันชนดีไซน์เฉพาะรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่มมิติความสปอร์ตมากกว่าเดิม ตัวถังถูกออกแบบให้ลู่ลมยิ่งขึ้น ลดเสียงลมและเพิ่มความประหยัดน้ำมัน ขนาดตัวรถยังคงสมดุลสำหรับการใช้งานในทุกสภาพถนน ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดจึงเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ ภายในห้องโดยสารของ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับให้พรีเมียมขึ้นด้วยวัสดุคุณภาพสูง แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ และพื้นที่โดยสารที่กว้างสบายขึ้น หน้าจอกลางแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระลดอาการล้าในการขับทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังยังคงกว้างและใช้งานสะดวก ตอบโจทย์การเดินทางของครอบครัวได้อย่างเต็มที่ ด้านสมรรถนะโตโยต้าให้ทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและระบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ประหยัดยิ่งขึ้น ให้การตอบสนองที่ดีกว่าเดิมทั้งในเมืองและบนทางด่วน ระบบกันสะเทือนปรับเซตใหม่เพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงในการขับขี่ ช่วยให้ทั้งผู้โดยสารและผู้ขับรู้สึกสบายตลอดเส้นทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดรวมถึงระบบเตือนการชนระบบช่วยประคองพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบเตือนมุมอับและกล้องรอบคันที่ช่วยให้ขับง่ายขึ้นในทุกสถานการณ์ทำให้ Corolla Cross สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ขนาดคอมแพคที่ปลอดภัยที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานง่าย ประหยัดดูแลง่ายแต่ยังคงความสบายและความปลอดภัยแบบครบถ้วน สองพันยี่สิบหก Toyota Corolla Cross คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าและตอบโจทย์การใช้งานจริงอย่างแท้จริง ฝากกดติดตามช่อง Ride Rebel เพื่อรับชมรถใหม่รีวิวและคลิปฟีเจอร์แบบจัดเต็มในครั้งต่อไปด้วย